สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพทไลฟ์สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่าแพทจะไป viña 1วันเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถทัวร์แล้วนะจ๊ะทุกคน พอมาถึงนะจ๊ะเราก็ไปดูนี่เลยก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือมาดูโมอายนั่นเองนะคะ ไม่มีโอกาสได้ไปอีสเตอร์ก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนตรงนี้ก็ของแท้เหมือนกันนะจ๊ะโมอายตัวเป็นๆเลย แต่ว่าความฝันก็ยังอยากไปเกาะอีสเตอร์อยู่ดีนั่นแหละทุกคน แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอครั้งหน้าเนาะครั้งไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ จุดที่สองของเราที่แพทจะไปก็คือท่าเรือนะคะ ตอนนี้แพทก็จะเดินมา ก็เดินมาจากจุดที่เราดูโมอายเมื่อกี้นะคะ ก็ไกลมากเลยนะ แล้วก็มาถึงท่าเรือแล้ว คือวันนี้ก็คือมีเดินเดินเดินกับเดินนะจ๊ะ น่าจะเดินทั้งวันเลยนะทุกคน ถึงท่าเรือแล้วนะจ๊ะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มมากเลยนะคะ ฝนตกปล่อยๆ ดูบรรยากาศรอบข้างสิทุกคน แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์จ้า นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวเนาะ มาพักผ่อนกันนะจ๊ะ แฟนแพทบอกว่าเมื่อก่อนก็จะมีร้านขายของเยอะมากๆนะคะ ในท่าเรือนี้นะคะ ทีนี้เขาก็ปิดปรับปรุงไป ตอนนี้ก็เปิดใหม่อีกแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาขายของนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะจ๊ะ เราก็เดินดูจนสุดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดน่าสนใจสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูเลยเนาะ นอกจากดูคลื่นทะเลซัดนั่นเองนะ ไม่ได้มีอะไรที่ดึงดูดสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกไปนะคะ เดินกลับเนาะ ถ้าถามแพทนะคะ ถ้าสมมติว่าเขามีอะไรมาขายของตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้พอสมควรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีใครมาเลยนะทุกคน และนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เพชรมานั่นก็คือจุดนั่งเล่นนะคะ จุดนั่งชมวิว ตรงนี้คลื่นแรงมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาก็เอาก้อนหินนะคะ มาวางแบบนี้ แล้วก็ขนาดเราอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะละอองจากคลื่นทะเลค่ะ เวลาที่เขาซัดมากระทบกับก้อนหินเนี่ย ก็ยังซัดโดนเราเต็มๆเลยนะทุกคน ก็คือคลื่นเขาแรงจริงๆนะคะ ขนาดแพทกับแฟนยืนอยู่เนี่ยก็ยังโดนเลยนะ แต่ว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยเขาชอบมาถ่าย แล้วก็เขาชอบมานั่งเล่นกันสำหรับเด็กนักเรียนหรือว่าคนที่เขาอยู่ที่นี่นะคะ เราเดินมาแล้วค่ะทุกคนคือหิวมากๆ ตอนนี้ก็มาเข้าร้านอาหารมากินอะไรนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็จะใกล้ๆกับจุดที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ จุดที่นั่งชมวิวเมื่อกี้นะ อาหารของแพทก็เป็นแซลมอนนะคะ ของแฟนก็เป็นไก่นะคะบาร์บีคิว วันนี้ลองท้องกันนะ พอกินกันเสร็จแล้วก็เดินกลับนะคะ อันนี้คือระหว่างทางเดินกลับแฟนก็จะพามาดูตรงโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบของดื่มร้านดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดช่วงเย็นนะจ๊ะ เปิดช่วงกลางคืน แฟนเขาจะคล่องนะคะ เพราะว่านี่คือบ้านเกิดเขานะคะ แฟนแพทก็เป็นเหมือนเด็กต่างจังหวัดนะทุกคน แล้วก็เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองหลวงนะคะ นี่ก็เป็นสีสันข้างทางที่เราเดินมาแล้วเราก็เจอนะคะ พบเจอพบเห็น แพทก็ให้เงินเขานะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยตีให้เราดูนะคะ เขาก็จะมาเป็นกลุ่มนะคะ 3-4 คนเลยนะคะทุกคน แพทก็มาถึงสถานีรถทัวร์แล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ 1 วันในจังหวัด viña ของแพท ถ้าใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ต้องบ๊ายบายทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า